ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນສວຍໆເດີ້ ມື້ນີ້ອູ້ ກຸກກິກ ແລ້ວກະປັອກກີ້ ແລ້ວກະນ້ຳພິກ ຊິພາກັນໄປງົມກີ້ເນາະ
ถ้าเฮาโอ้เฮาลืมเอาเคสกันน้ำไว้ตุกมา ถ้าเฮามาเฮาโดดไปนี่กับไอ้บิ๊กละ
<laughs> ກັບບິກຕາລີພຸ້ນ ມືດຳອັນດັບໜຶ່ງ
เด้ไอ้คำไปป้อม
ປ້າ ເຮັດໃດເອື້ອຍຊິໄປໄດ້ ມັນນ້ຳຊິບໍ່ເລິກຫວາ
โอ้
เออ แล้วถ้ามันบ่นักเสื้อแขนยาวอะล่ะเนาะ
ເນາະ ເອື້ອຍ ເດຊິໄປ ໄດ້
ก็แก้เอ้ยปอก
เออ แก้ไว้นี่ กูพันเสื้อนี่มา
ເຮົາເປ້ໄປແລກແປ້ງນົວໄປນຳໄດ້ ເພື່ອໄປຊ້ອນກຸ້ງໄດ້ກິນກຸ້ງ
ทุกคนเฮามาซ่อนกุ้งเฮาส่วนเด็กไทยมาพร้อมเนาะเด็กไทย
ເພື່ອໄດ້ກິນ ກຸ້ງດິບ ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດນ້ຳຊານ ວ້າວ ຄຸນ
เออ มานี่ก็
ໂອ້
เสื้อให้เข้าเราเลยเด็ก
ໂອ້ຍ ຢ່າເພິ່ນ ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ
เสื้อกับเสื้อทรงอาบ
ໄປ ນ້ຳຊານກໍແຫ້ງລົງລະ ອ້າ ເຢັນແທ້ວະ <laughs> ເຢັນແທ້ ວະ
เสียวเสียว
ปลาโรจะเป็นโซยานไม่เคยอาบน้ำจะเทือ
ເຢັນແທ້ເນາະ ໂອ້ ເຢັນມາກ ເມື່ອທ່າເບິ່ງລົດເດີ້ ແຂ້ງຂາເພິ່ນກະຊິມ່ນໝົດເລີຍແຫຼະ
เป็นเด้อ
ເອົ້າ ນີ້ເຮົາມາອາບນ້ຳເຢັນໆແລ້ວນີ້ເນາະ
อ้ายมื้อนี้สิว่าเป็นไข้ซ้ำว่ะ
ເອົາລະເນາະ
โอ้ย
ນີ້ເຮົາມາລອກເກັບຫອຍ ຫອຍກີນ້ອຍຢູ່ຕາມແຄມນ້ຳ ມັນຊິເປັນຫູ
แต่พวกเอ็ดแนวนี้มันก็คืออีก
ຊິເດີ້ ຊິເດີ້ ຟ້າວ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  ໃສ່ໃສ່
นี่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 
ໃສ່ຟ້າວກໍ ມືກັນນະ
หูตัวนี้หูตัวนี้นี่นี่
มันเป็นหู เออ
นี่
ນີ້ ໃສ່
มีอีกพร้อมนี่
ອັນນີ້ ແມ່ນບໍ່
แน่นอน
ນີ້ ເອີ
มันก็ดีกว่าเก็บอ่ะ
ມັນເປັນຫູແມ່ນບໍ່
ยูพีทั้งเป็นฟูง
แป๊บนึงโฟกัส
ເຊ ເຊເຊ
เลย นี่
ອັນນີ້ກໍແມ່ນບໍ່ນີ້
ที่ไหนกิ
นี่น่าจะบุแมนอันนี้น่าจะแมนเลย
ບໍ່ມີ
บางเทื่อมันเป็นหูลายมันออกแด่นี่อะค่ะนี่เบิ่งแม่นี่
ຮະ ຊິເດີ້
แม่นเมื่อไรเลยนี่
ຊິເດີ້ ນີ້ ເອີ ນີ້ ເອີ ເອີ
อันนี้ก็
ກິນ ໄດ້ບໍ່ກີ
ตัวอยู่ข้างล่างนี่ก็มี
พ่อเออคำบ่เคยกินกีน้อยว่ะ
ไอ้กิ๊กเพื่อนเราใส่ลงนั่นนะ
ເອີ ເນຍກິກ ຕົງນີ້ ຕົງນີ້ກິ
กีน้อย เนากีน้อยแห้งแซ่บกว่ากีเยอะเนาะสุเนาะ
ເຮັດໄດ້ຊິ ຮອດ ເນົາເສຍເບິ່ງດູ ເອີ ອັນນີ້ເອົາໄປຈີ່ກິນບໍ່ ເບິ່ງນີ້ ເອົາເບິ່ງອີກດູ ເອີ
เออ เอ็ดพัดกินน่ะแซ่บดีนะไอ้คำ
ແມ່ນລ່ະ ເຮົາ ຊິເກັບ ໄດ້ຫຼາຍພໍພັດບໍ່ລ່ະ
อันนี้มัน อู้เออคำเอ้ยบ่ต้องยาน
ນີ້ໂອ້ ນີ້ ໄດ້ກິກນີ້
ไอ้คำเอาวิ่งซ้อนไปก็ได้น่ะ
เนา
นั่นน่ะ ไป
เออคำเอาตีน
พาไปเอากี้บัดนี้นะ
นี่
เอะอยู่กลางน้ำซาน
ตีนเทือกจังซี่มันก็ออกนะแนวนี้นะแต่ว่าต้องไปเทือกอยู่น้ำเลือกมันเนาะ
ไป เมียบิ๊ก ไปเดี๋ยวไปเก็บหอยก่อนวันนี้ อยู่น้ำแบบนี้เนาะ โอ้ <laughs> เอ๊ะเย็นจังเลย <laughs> อึฟอึฟ มีบ่บิ๊ก ใส่ใส่ งมด้วยน้ำโงนหินแบบนี้เนาะใส่โอ้โอเกี่ยวโคมา
โคตรแปลกเอ้ยเอาที่เอาว่าคุณชีน
<laughs> อ่ะเก็บอีกโจกน้ำโงนหินแบบนี้เนาะนี่บิ๊กต้องเอาหัวดำลงไปได้ป่ะได้ไหมเฮ้ยบิ๊กตัวนี้บิ๊กบิ๊กนี่
ฮะ
อันนี้แม่นบอกนี่นะเนี่ย
โอ้แม่
โอ้แม่นนะแถวพุ่นนะแถวลืบหินพุ่นนะบิ๊ก
เออถ้ากองน่าจะคือไปได้ไอ้กี้เอาข้ามมาพวกไง
ใส่ใส่ใส่มึงก็เฝ้าเฝ้าเฝ้า
นี่นี่
ใส่
นี่
นี่เอออาจับเอา
ตัวบุกใหญ่
โอ้
ตอนนั้นเลยเอาอยู่นี่แหละจนได้ไปเอ็ดผัดเผ็ดให้อีแม่กิน
เออ
แล้วมันไปย้ายไปอยู่ท่าวัดแล้วบัดนี้
เอออ่ะเอาเซอร์นี่
ห้าตัว
จี้กินอยู่เนี่ยกับเรียวแล้วน้ำพริกเนาะมันสิบ่ฮัดบ่เนาะขี้ทรายเนาะ
แซ่น้ำไอ้คำไปดังไฟ
เออ
มี
ตั้งไฟเป็นบ่
เป็น
เออ
เออ
ได้บ่บิ๊กไปได้ไหม
ใส่
โอ้มึงลงก่อนโอ้ไปเออแต่เอ้ยกับกุ๊กกิ๊กมาเอาแถวนี้แหละตอนนั้นก็ได้
เขามีหน้ากากที่เช็ดมัน
ตอนเอ้ยกับกุ๊กกิ๊กมาเอามืองมงมงมไปเลยอ่ะนี่
แล้วเข้าไปทาวัด
บุเลิกว่ะได้บ่
ไหนเนี่ย
ใส่ใส่เอาเบิ่งมึงดูได้บ่ตัวนี้น้อยได้บ่
แล้วว้าวทู
ว้าวไล่แหะ
ฮอตกาปู
ไป <laughs> นี่ตัวปูแต่ตายแล้วบิ๊กนี่ ไป มันมักอยู่ลำลืบ
ตอนนี้
ปิกตอรี่กำลังงมไปงมไปจนมาฮอดป้าสลามแถวตีนวัดแล้วเนาะเทิงนี่ก็เป็นวัด
ว่าหลังบ่ได้
ฉันนี่ก็ได้พอกินแล้วได้นี่ ไปจี้กินได้ได้นี่
เด้อ
นี่ ไอ้รูดครอบครอบครอบหมดเลยเนาะ
นี่
อ่ะการกระปูคือว่า
ไปเรา ลองไปดำข้าวัดเออ
นี่แค่โตไปสิ
บ่ไปแล้วบ่บิ๊กพอแล้วบ่
เพื่อน โอ้เออครับ
ว่าวะ
ฮะ
เอาอีกหน่ากองยังไล่
อ่ะพอก็พอ
กล้องก็มีสมอ ไม่ใช่เด้อไป
เอามันพอจ้อย
ไป เออเจ็บตีน
กูที่ไป5 ปีซับ
ฮะมีด
พระเอกมาจนได้
ตายแล้ว ท่องสั้น เออ <laughs> สองท่อง
พระเอกมาจนได้ เอาไปรับมันยังได้อยู่ก่อนค่ะมันโบเพเลย
เนี่ยพี่กี้พี่ นี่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 เขาเหยียบอยู่
คือ
เอา
พระเอกมาจนได้
ไม่มีอีก
คุณไม่อยู่มันบางทีเขาไปดำเขาขึ้นมาเขาบจื้อมองเหรอ ไปละเด้อ
อุ้ยหลุดซ้ำ
อ้าวมองเด้อนี่เดี๋ยวนี้กี้อยู่นี่
กอง
โอ้มันคือเลิกแทพอแล้วบ่ไปบ่
อยู่ที่ท่าก็ได้ อยู่ที่ท่าก็ได้
โอ้ยอยู่หาซื้อๆไอ้ขับเว้ย
พูดน่ะเอื้อยก็กับเอื้อยเลยสนะ
อยู่ที่ท่าก็ได้ไม่ต้องมา
ตื้นๆนึงเลย นี่ตื้นๆนึง
ฮ่าทุกคนกี้ก็ได้อะเนาะพี่ซัมพีละแต่ว่าเดี๋ยวนี้อัน น้ำมันเพียงเอิกพี่แล้วพี่นะ มองนี่บ่มีว่ะ
มาบีเอละ
มองห้านาที
ย่างมาอย่างไร
หอยที่ได้มาประมาณซ้ำนี้
เอาไปเป็น
เอาเกลือมาทานเอ๊ะ
บิ๊กดำแทบล้มแทบตาย ลาก่อนลาก่อน
ลงไปกองแห้งไล่เนาะไอ้บิ๊กเนาะพอละพอละ
เขาใช้อะไรกินวะ
ที่เขาเสียเธอเบิ่ง
ไอ้เด้อ
เฮ้ยก้อนหินยอก
เอาอีนี่
เนี่ย
มันที่ไหน
น่ะมันแม่นเปิดวะ
ไอ้จ้อยมาแล้วไอ้จ้อย
เฮ้กินน้ำได้
ยอด
เออ
วาละ คงเป็นใครไปไม่ได้ นี่
เพราะว่าจ่อยที่สุดในหมู่บ้าน
หอยกี แค่นี้เลยบิ๊ก สมบอก
มีรสชาติขี้เถ้านิดหนึ่งมันถึงจะอร่อย
<laughs> เอาไอ้ข้ามไปได้เกลือมา
เอาละ
เอามาอยู่ห้องกันในทางเป็นหนัวเดินนะแต่ว่าบ่มีเกลือ
สุกละ สุกละ
มีอยู่ปะวะ เราอยู่ที่น้ำซานนะคะทุกคน
ก้อยกุ้ง
เอามาแม่เอามาเมื่อเลยแม่เอาท่องมาเมื่อเลยทีแรกว่าจะไม่ได้ก้อยกุ้งแต่ซ่อนกุ้งอยู่แถวอันดอนน้ำสารทาบานนี่พัดบ่มี
โอ้ยบุมีเอเดอร์ซ่อนอันเดียว
ยังต้องไป <laughs> ตัวกระซ่อนบ้างแม่กูกิ๊กเอ้ย
เห็นหน้ากูซะแล้ว พอเท่าไหร่
มันบ่มีแท้ก่อ
ให้หูคือสิงามได้แถวนี้เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่นี่ก็ยังเป็นดอนงามอยู่
แม่น ร้อนหมด
กิ๊กจากนั้นมือเดี๋ยวมีเวลามาถ่ายรูป
เอาเขาซ้ำมาปะกิ๊ก
ไม่ได้เอามา
กิ๊กโมเขาซ้ำมาปะ
บ่ได้เพราะตัวป่าโซ่
กุ้งบ่มี
ยังไม่ได้แต่ปลาตัวเดียว
กินเขาเอ้ยเนี่ย อ้าว โอ้ย ซื้อเท่าละอันไหม
โอ้ยให้เอาฟิ้งไฟก่อน
จี้กินตามธรรมชาติเลยนะ อุ้ยเอาจี้ที่เราแกะแล้วเรามาก้อยบิ๊กเอ้ยเอาห้อมมาอยู่
เออ
อ่ะจี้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 
เออก็ได้
ถ้ามีกับอันถ้ามีตัวกุ้งกับกระปูคือตอนพญามดหันมาจกอันนี้เป็นดอนงามดีก็ล่ะแถวนี้นะ
เนาะ
ถ้ามี
นี่
โอ้ย ไอ้บิ๊กเอ้ย
โอ้โห
<laughs> อ่านเลยอู้คำนี้ใจกล้า
เออ
มึงเอาจับกองถุง
อ่ะจับจับจับรถจับรถ อ่ะ ร้อนมากเลยทุกคน
บอลอนเออแม่
อ่ะตัวนี้มันคือซิโบมีอาการอ้าปากเลยวะ
มันไม่ร้อนนะ
มันสุกใส่มันยังไม่ทันตาย
มันต้องเป็นล้างอีกนิดนี่เนาะ
ล้างแน่บ่ล้างก็ ปั่น กัน
ป้าจี
ปั่นกรอบนอกนุ่มในพุ่นแหละ
ดูสีหน้า ร้อนไหมคะ
ข้าวเหนียวบ่สุกเว้ย
นี่
ป้าติโท
นี่ อันนี้เอาไปเสิร์ฟอีกเนาะ
โอ้ควันมาด้านนี้สุกใส่เงี้ยใส่กลางทางแน่นอน นี่มันควัน
ย้อนสกลางทางก็ลุกล่มกันนำ ตายซาร่า
กุ๊กกิ๊กกำลังซ่อนกุ้งอยู่แท็กซี่ได้บ่สิเอามาก้อยซะกับอัน หอยนี่
แน่คือคุณกุ๊กกิ๊กเหรอคะจะได้ค่ะ
คุณจะว่าอย่างนั้นไม่ได้นะกุ๊กกิ๊กเป็นมือวางอันดับหนึ่งนะ
สิ่งชนะเลิศ ว้าวคือฟีบานั่นน่ะ
เป็นอะไรนะ
ฮอน
ป้า
ฮอน
ฮอนวันนี้
นี่
ป้า
มันจนไหม้แล้วแต่มันบ่เปิดปาก
ครับเฮ็ดมันสุกดีๆเลยครับเมา
เออมันเมาทีเลย
เมาปันเหล้าคือบ่
อ้าว
<laughs>
ไฟน้อยนี่เอ้ยว่าส่งมันคืนบ้านมันซะ
เอาทิม
ลูกเอ้ย
โอ้ยอันนี้โอ้ยบ่เอาไปทิมเลยอันนี้นะ
บอกอันนี้นะอันนี้ที่ส่งมันคืนบ้านเออ ตรงไปลูก
ป้าสเต็กเลยอ่ะ
สเต็กเลยอ่ะใช่ไหมอ่ะ ว้าย
โอ้ยไอ้บิ๊กเอ้ย
แห้งมาเปื้อน
Sorry sorry
<laughs> sorry sorry ป่านดิสิเปิดโรงเรียน วะ
I know don't not
มันได้บิ๊กรอบเป็นพิเศษเลย
ทุกมื้อ
นี่เขาใส่อันนี้ก่อนอันนี้บิ๊กสุกอะไรนี่บิ๊ก
ใจเย็นนะครับ
สุกแล้ว
ปินดานก่อนแม่ปินดานก่อน มันเมาเด้อ
เนื้อมันยังบ่สุกเลยครับ
ย่องมันเป้าน้ำใส่ตาเด้อ
เมาแล้วเขาก็ลิ้นน้ำแถวนี้แล้วเขาก็เมื่อเลย
เออ
<laughs> นี่เห็นไหม หอยที่เราแกะแล้วเราก็สิเอามา ล้างน้ำ ปลาทะเลนะ เอาบ้องเอาจะน้องเอง ใต้หน้าเดี๋ยวว่าจะอาบน้ำได้ปะ
เขาขอบ่อาบเด้อ
เอาละบอ ล้างหอยก่อนไหม
มึงขี้โม้กิ๊ก
อันนี้เป็นหอยที่เราเอาไปจี้เขาก็เอามาล้างน้ำเนาะเพราะว่ามันเปื้อน
เออตัวเอียนวะ
ก็กิน
โอ้พอกออยู่
ไอ้สุกเอ้ยค่ะ
พอก้อยเนาะ
มันก้อยดิบเอาเด้อ ก้อยมันดิ้นเดียวเดียวเดียวเลยเด้อ
<laughs> มันเป็นคนตลกอยู่ในประจำห้องเพราะว่าตดกะว่าตัวเองบ่ได้ตด
นี่โอ้ ล้างอีก นี่ทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเปื้อนเองในปอกเอ้ย
บ่ได้แช่น้ำเกลือเขาว่าแล้วแช่น้ำเกลือก่อนแน่
กินได้บ่วะ
ย่ามันฮัด
นั่นแหละ เปื้อนมากเลย เดี๋ยวไปเจอกันตอนล่างแล้ว
โอ้
<laughs> นี่นะทุกคนก้อยหอยใส่กุ้งสด บ่มีฮอตมีแต่แป้งนัวเลย <laughs> ในเครื่องเอามานะอู้มีมะกอก
ต้อง
มีมะเผ็ด น้ำตาลแต่บ่มีเกลือ
ที่บ้านนี่นะ
มาจับดู
บ่มึงหันแหละจับ กูล้างสิ่งล้าง
จะเป็นนัว
ไอ้งัวใส่หมดตับ
บ่ไหวบ่ไหวมันกลับ
เกลือบ่มีบ่บ่มีรสชาติเลย
มานี่สิไปล้าง
โอ้ยอยากกินเว้ย
เอออะ กินมะกอกนี่ กินอยู่อ่ะ
อืม
ติ
บ่บ่บ่
<laughs> เอามะกอก
ดาวไปเอามะกอกเพิ่นจักเลยสิได้กินมะกอกหาลูกของเพิ่น
มามามา
มันก็กูก็พอแล้วนะปกติกินหลายอย่างไร
มะกอกเขามีจักลูกจะว่า
นี่
อายยังมีลาย
ใส่ลงไป
กิน
มีสาวลูกเพิ่นเพราะอีต้ายังมีหลาย มี21ลูก
แล้วสอง
ตาแซ่บบ่
เส
แม่นนะ
พอไอ้ใต้ได้มีเสาเอ็ดลูกมะกอก
ป้าน้ำอยู่ในมือ
นี่คือบักพริกที่แม่ฉันตำไว้และใส่ถุงไว้ ฉันก็เลยเอามานะ
ไม่ใช่พ่อแม่ กลับบ้านโอ้มาเพชรแม่ได้แม่อยู่เต้น
เอาเผ็ดเนาะ
อืม
กินโดดมืด
นี่แล้วเป็นได้กินผู้ชาย
ไป ผู้เหลือกับยานเม็ดข้าวคั่วเอ่ย
ข้ามก็บ่ตำ
แม่เออคิดว่าเอาอันมากอันเยอะๆเมียเรามากเลย
โอ้โห
เพชรหรือเม็ดข้าวคั่วเออ
น้ำพริกห้ากับมาห่วมอันนี้กับเอ้ยครั้งแรกเนาะเดี๋ยวจะเจอโหดกว่านี้
ป้าน้ำมันน้ำถ้วยมันไล่กลับขึ้นมา
อืม ป๊าด
คนบัดนี้นะ นี่ น่าก็กิน
เอ็ดเดี๋ยวสู้ว่าเอาควันนำกูว่ะ
หาก็เคยกินก้อยอัน
จะเยอะใส่อันนั้นจะเยอะใส่ถัง
ยออยู่คนเดียว
ก้อยหอย
น้ำพริกเลย
ใส่หมักกอก
โอ้หอมเว้ย
มันก็สิดับคาวได้นี่นะ นี่เห็นบ่
โอ้ยกินเลยน้ำลายไหลเลย
กอกคนกอกมากเลย
โน้ย นี่มะกอกเราต้องคนมะกอกออกก่อน
ไปกินเอามือคัน
โอ้หอมมะกอก กูจะกินแต่ตำมะกอกใส่ปลาแดกดิบกับตำมะฮุ่งโป้โคตรหอมเลย
นี่
ตำกอกใส่ปลาแดก ปลาแดกดิบได้
ปา คุณน่ะ ไปลงมือกินได้
มัน
เฮ้อ
มากินทุกคน
กินกุ้งก่อน
จะจวดน้ำกันพี่น้อง
มาเด้อทุกคนกินก้อยหอย
จางเว้ย
<laughs>
จางน้ำ
จางวะ
จางแห้ง
จ้าจ้า
ไอ้ก็ว่าจาง
พี่แบ๊จะบุเป็นเกลือ
โอ้มีเกลือ
งั้นแบบไม่สดก็ได้
จนกินละ
มาก็หมดแล้วอะ
<laughs> แม่งความน้ำพริกว่าอะไรมากับเมื่อน้ำพริกเนาะ
มาก็คือได้พูด
กูน่าจะเจาะอันนี้ออกเพราะว่ามันมีแต่น้ำ น้ำ
สิกินได้วะนี่
กินแบบบ่มีรสชาติหยังเลย
อี
อี อีโมคิ
แซ่บ
อ้อขม
เออฮ้อนหนังสู้
พ่อมะกอกกระปุง
ไม่อาเช็ด เกลือเป็นหนวดติดโตไปตลอดก่อน
เอาเกลือ
ขมีแป้งปลาแดกเสื้อนี่แซ่บปุ๊บเลยเนาะพี่เนาะ
ได้สุว่า
ผู้เดือดกับบุกล้าถึงห้อย
มันแซ่บ มันจาง
มันบ่สุกแม่มาเมาเด้
มันมีแต่น้ำกับอันคมๆ
เอาไม่พูดกล้ากินหอยเลยวะ
ให้เขากินอยู่นี่เด้ เด้
ตัวเยอะๆนี่
จางอะแฮวะ
จางให้ไปชุนอ่ะ
ไอ้กิ๊กเหรอ
ไม่ได้จางให้ยังไงก็คุณเอาไปจุ่มมา
นี่เจาะยิ้มมาจบดีแล้ว
อืม
ไม่
คันเขาล้างดีๆมันก็บริหัดเนาะ
ห้อยอันนี้บ่ฮัดห้อยเยอะ
โอ้โคตรแมงเลยเนาะ
โอ้กูน่าสิไปล้างคืนกินดีกว่า
แซ่บ มาละ
โอ้ที่น่าต้องจับเกลือกับมะนาวแล้วกันแล้ว ปลาแดก
เนาะ มื้อหน้าเอ้ยซื้ออุ้มน้อยๆก่อน ใส่เผ็ดแป้งนัวเกลือก็มันครบ ข้าวคั่วเนี่ยมันครบ
ใส่ปนกันเลย
แบบ เลือดจะมากอก อมไหม
อ้าวที่อมเองมากอกนะ
อ้าวไอ้อมละ อมฟ้านี่
เนี่ยอย่างนั้น เจ้าก็มีขี้มือกูในนึง ไปล้างก้อนสีบุมีเลย
บ่คิด เราเคี้ยว
บอสเอามือคุยเอา
มาแล้ว มีเกียงตูดไม่เหลืออะไรเลยนะ ห้อยก็หมดเลย
เพราะว่าเขาดึกทิมเนาะ
นี่บิ๊กซองอ่านนี่นะเอามาจี้กินทำไม
มากูจี้กินเอง เชื่อ
นี่ซองอัน เอาไปล้างอันนี้นะบิ๊กกิ๊กเออ
เดี๋ยวฉัน
กูกิ๊กเออไม่ต้องเอามันนะห้อยอันนั้นน่ะ
ว่าจะมัน
จับมันลิ้นก็ไม่ต้องจับมันไม่ต้องไปกวนมัน ล้างถ้วยก่อน เอามือก่อน อยากมีน้ำไหมนี่อยู่เฮือนเด้เนาะสิล้างถ้วยเห็นอันนี้บ่ต้องทู่เลย
อยู่กับกันลาลาลาสบายใจ
นี่แหละชีวิตของเด็กบ้านนอกก็จะประมาณนี้นะทุกคนไม่มีอะไรยุ่งยาก
มันวุ่น
ไปบัดนี้ อาบกินห้อยแล้วภารกิจต่อไปก็คือต้องโดดน้ำสานนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนว่ายน้ำกับ คุณครูกรุกกริกศรีพรหมมา ไปดูคลิปเรียนว่ายน้ำที่ช่องน้องกุ๊กกิ๊กได้นะทุกคน วันนี้เราจะมีอาจารย์มาสอนถึง4ท่านนะคะทุกคน
ไม่ท่านนี้จะมือ
<laughs> ท่านนี้จะเมื่อเหรอ
ท่านนี้หนาวแล้ว
หนาวแล้วเหรอ
ท่านนี้เขาไม่เรียน
ท่านนี้ล่ะ
No no
เอาอาบอีก
บ่หนาว
อ้าวพริก เด้อใครเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็มาอาจารย์มา4คนแต่ไม่สอนเรา2คนนะคะอีก2คนจะสอนเราเราก็จะไปอาบน้ำกันไป อ้าววิ่งเอาไว้วิ่ง
โว้ยโว้ย
สวิงเอาเมือเลยจะถึงแม่ไฮออเดอมาแล้วบุกเก็บคืน นี่ ไป ป้า อันนี้แม่นอยู่น้ำสารบ้านน้องอูเด้อดีเด้อ
อยู่กับธรรมชาตินานาแล้วไปใจ
ปืด อันนี้เพิ่นเอิ้นดอกอันเดียวว่าคืองามใช่ปะ อันนี้ดอกอันเดียวบูฮูทุกคนว้าย แก้วกุ๊กกิ๊ก นี่
น่าสุดเลย
เย็นสบายเย็นสบายสาวนาเย็นสบายเย็นสบายสาวนา ฮู้ยหนาว ฮู้
ใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้ว
ฮ่า
หนาวหนาวปีนี้พี่คอยเธออยู่บน
บนดอยพี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมาบนดอยปีนี้เขาบอกว่าเสียงสัก
คืนนี้พี่รอเธออยู่บน ดอย
กูกิ้งเขาจะอาบมองเด้อ จะอาบมองเด้อ ไปห้องหันไป มองเดิมบ่เลิก
มังนี่มังนี่ก็ได้ ไอ้อู้
ฮะ
ไอ้อู้เจ้าไปยืนอยู่ทางนะเขาสิหัวดังๆเจ้าเบิ่ง
ไปเด้อ
ที่มึงมากับมึงแล้วมึงเสียบ้องผ้าไอ้อู้เลย แล้วมึงสิบ้าน้ำกูเลยแหละ โอ้
ไป เดี๋ยวขอตัวอาบน้ำกันนะทุกคนไปเบิ่งคลิปน้องอูอาบน้ำอยู่ซอนน้องกุ๊กกิ๊กเด้อทุกคนอูมาเฮียนลอยน้ำเนาะกุ๊กกิ๊กมาสอนให้คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย